มานั่งเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่อิงสินะเลื่อนไปให้เบิ่งเนาะ เพราะว่า กำลังแดดกำลังส่องตาค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ คันเสียงอันเวกวากเวกวากแน่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดินพี่น้อง มาท่าเรืออีกแล้ว ไปไสก็บ่มุมท่าเรือดอกค่ะ ก็เลยสั่งเครื่องดื่ม เป็นน้ำสะระแหน่มื้อเนี้ย รสหวานชื่นใจ น้ำสะระแหน่นะพี่น้องคะ เบิ่งพระจันทร์ บ่แม่นพระจันทร์ พระอาทิตย์ตกดิน กำลังงามค่ะ
2 Wochen später in Deutschland.